ศัตรูที่เปิดเผยตัวยังไม่น่ากลัวเท่ากับมิตรจอมปลอม เรื่องราวพิลึกของสองพี่น้องสุดแปลกที่ออกตามล่าแม่มดเป็นอาชีพทั้งที่คนปกติทั่วไปไม่มีใครเขาทำกันใครมันจะไปอยากทำซึ่งมันก็ทำให้สองพี่น้องสายแปลกต้องเจอกับเหล่าแม่มดสายแว้นที่ขี่ไม้กวาดแว้นปั่นป่วนชาวบ้านชาวช่องจนกลายเป็นภาระของสังคมโคตรน่ารำคาญในพวกเด็กแว้นแล้วเรื่องราวความมึนของสองพี่น้องที่ต้องมาตามล่าแม่มดสายแว้นจะเป็นอย่างไรเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอนักล่าแม่มดพันธุ์ดิบให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาเพียง55 บาทต่อเดือนดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจใช้ได้หลายอุปกรณ์พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วยสมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมลมีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอนไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลาเพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันที 5 วันหากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 คำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังเรื่องราวเริ่มขึ้นที่ครอบครัวดวงสวยที่เหมือนตอนนี้กำลังจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเด็กพ่อก็เลยพาลูกทั้งสองเข้าไปในป่าลึกและบอกให้ลูกทั้งสองรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งพ่อจะกลับมารับนะลูกนะไม่นานหรอกแป๊บเดียวก็มาแล้วแต่มันก็ทำให้สองพี่น้องต้องมึนงงเพราะไม่รู้ว่าทำไมเด็กพ่อถึงพาพวกเขามาทิ้งไว้ในป่าซึ่งเด็กผู้ชายมีชื่อว่าแฮนเซลเรียกสั้นๆว่าบักเซลส่วนน้องสาวมีชื่อว่าเกรเทลเรียกสั้นๆว่าน้องเกและหลังจากที่เด็กพ่อจากไปเด็กน้อยทั้งสองก็นั่งรอตามคำสั่งแต่รอแล้วรอเล่าเด็กพ่อก็ไม่กลับมาไอ้สองตัวนี้ก็เลยจะหาทางออกไปจากป่าโดยที่ไม่รู้ว่าทางออกมันอยู่ตรงไหนแต่มันก็ทำให้สองพี่น้องมาเจอกับบ้านหน้าตาแปลกประหลาดที่สร้างมาจากน้ำตาลหลายหลากสีไอ้สองตัวนี้ที่กำลังหิวก็เลยแงะน้ำตาลออกมากินสัก 2-3 คำจากนั้นก็เดินเข้ามาในบ้านจนได้มาเจอกับเจ้าของบ้านที่เป็นแม่มดหน้าตาน่ารักน่าชังนั่นแหละครับไอ้สองตัวนี้ก็โดนแม่มดจับตัวเราเดินเข้ามาในบ้านเองแบบไม่ต้องไปหาจับตัวให้ยุ่งยากจากนั้นมันก็บังคับให้บักเซลกินน้ำตาลแต่บักเซลก็ไม่อยากจะแดกเราเพิ่งจะแดกไปเมื่อกี้แบบเต็มคาราเบลอีแม่มดก็เลยหงุดหงิดและขู่ว่าจะทำร้ายน้องเกถ้าหากว่าบักเซลไม่ยอมแดกน้ำตาลก้อนนั้นบักเซลก็เลยต้องยอมแดกทั้งที่ตอนนี้กำลังอิ่มแต่น้องเกก็ไม่ยอมที่จะให้พี่ชายต้องมาแดกน้ำตาลมากเกินไปเธอก็เลยตัดสินใจไฟกับแม่มดตัวนี้แบบให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยอีแม่มดที่โคตรจะรำคาญเลยปล่อยพลังเวทมนต์ใส่น้องเกแต่พลังของมันก็วิ่งอ้อมตัวน้องอย่างกับว่าเวทมนต์ทำอะไรน้องเกไม่ได้เลยทำให้อีแม่มดต้องมึนงงเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนและในขณะที่อีแม่มดกำลังเผลอน้องเกก็ผลักมันลงไปในเตาไฟพร้อมกับปิดฝาเตาขังมันไว้ทำให้อีแม่มดจอมโง่โดนไฟปิ้งย่างตายหาแบบทุเรศทุรังไปซะอย่างนั้นอ้าวทำไมมันตายง่ายจังวะหลายสิบปีผ่านไปชาวบ้านชาวเมืองก็ยังงมงายเกี่ยวกับเรื่องของแม่มดอีกเหมือนเดิมเพราะช่วงนี้มีเด็กหายตัวไปแบบต่อเนื่องสารวัตรก็เลยจับแม่สาวขาวสวยคนนี้และบอกว่าแม่สาวคนนี้คือแม่มดที่จับตัวเด็กๆไปแดกมาหลายคนแล้วซึ่งแม่สาวคนนี้ที่ชื่อมีนาก็บอกว่ากูไม่ใช่แม่มดแต่บักสารวัตรก็บอกเชื่อและยืนยันว่าน้องมีนาคือแม่มดจริงๆไม่ติงนังแต่ผู้ว่าของหมู่บ้านนี้ก็ไม่ยอมที่จะให้สารวัตรปิ้งย่างน้องมีนาโดยไม่มีหลักฐานไอ้สองตัวนี้ก็เลยทะเลาะกันจนเหตุการณ์มาเริ่มจะวุ่นวายแต่ในขณะที่พวกชาวบ้านกำลังฟังไอ้สองตัวนี้ด่ากันจู่ๆก็มีคนโผล่มา และบอกให้สารวัตรปล่อยตัวน้องมีน่าไปซะเพราะคิดว่าน้องไม่น่าจะใช่แม่มดเหมือนกับที่สารวัตรได้กล่าวอ้างซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็คือบักเซลและน้องเกที่เคยปิ้งย่างแม่มดมาแล้วซึ่งหลังจากที่ปิ้งย่างแม่มดในวันนั้นไอ้สองพี่น้องก็ผันตัวเองมาเป็นนักล่าแม่มดที่ปิ้งย่างแม่มดมาแล้วนับไม่ถ้วนพวกชาวบ้านก็เลยพากันแยกย้ายเพราะไอ้สองพี่น้องมันมีความชำนาญในการปิ้งย่างมากกว่าสารวัตรขี้เหม็นคนนี้ไปไหนๆอ้าวมาหักหน้ากูซะงั้นและอีกสักพักไอ้สองพี่น้องสายปิ้งก็พากันตรงมาที่กระท่อมต้องสงสัยที่อยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้านตามคำบอกเล่าของชาวบ้านชาวช่องซึ่งมันก็เป็นกระท่อมของแม่มดที่มาแอบกบดานอยู่ตรงนี้ทำไมก็ไม่รู้แต่ไอ้สองพี่น้องก็ไม่สนใจและไล่ล่าแม่มดหน้าเหี่ยวตามแบบวิถีของนักล่าสายปิ้งย่างได้เวลากระทืบแม่มดแล้วนั่นแหละครับแม่มดดวงซวยตัวนี้ก็วิ่งหนีไอ้สองพี่น้องแบบขี้ทับเล็บแต่มันก็หนีไม่รอดเพราะประสบการณ์ของไอ้สองพี่น้องมันโชกโชนซะเหลือเกินทำให้อีแม่มดดวงซวยตัวนี้โดนจับและโดนจับไปปิ้งย่างได้อย่างง่ายดายแม่งจับอย่างกับจับหมาจับแมวแต่ไอ้สองตัวนี้ก็ยังเชื่อว่าอีแม่มดตัวที่เพิ่งจะตายหาเมื่อกี้นี้ไม่น่าจะใช่ตัวที่ลักพาเด็กๆไปเราไม่มีร่องรอยของเด็กพวกนั้นเลยผู้ว่าก็เลยแนะนำให้รู้จักกับตาแก่ที่ชื่อแจ็คสันเพราะว่าเขาเป็นพรานป่าที่รู้เส้นทางเข้าออกป่าเป็นอย่างดีและก็จะเป็นคนที่พาไอ้สองพี่น้องไปดูจุดสุดท้ายที่เด็กคนล่าสุดได้หายตัวไปแต่บักเซลก็บอกว่าเราไม่ล่าแม่มดตอนกลางคืนเรามาอันตรายเกินกว่าที่จะล่าไปหากงกันดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากันในขณะเดียวกันที่บักสารวัตรที่กำลังโกรธแค้นในสองพี่น้องจากการที่โดนหักหน้าเมื่อกี้นี้มันก็เลยสั่งให้ลูกกระจอกทั้งหมดออกไปตามล่าหาแม่มดในคืนนี้นั่นก็เพื่อจะเป็นการหักหน้าไอ้สองพี่น้องคืนจะได้รู้กันไปเลยว่าใครกันแน่ที่เหนือกว่าเสียอะไรก็เสียได้แต่เสียหน้ากูไม่ยอมซึ่งมันก็ต้องสวยพวกลูกกระจอกที่ต้องออกมาตามล่าหาแม่มดทั้งที่ตอนนี้มันดึกดื่นมืดค่ำแล้วและในขณะที่พวกลูกกระจอกกำลังเซ็งจู่ๆแม่สาวคนนี้ก็โผล่มาและถามว่ามาทำอะไรกันนี่ไอ้พวกนี้ที่เห็นก็ตกใจก็เลยบอกว่ามาตามหาเด็กๆที่หายตัวไปในป่าแถวนี้แม่สาวคนนี้ก็เลยเปิดเผยตัวตนว่ามันหนักคือแม่มดที่ไอ้พวกนี้ตามหาอยากเจอนักใช่ไหมกูมาหาแล้วนะนั่นแหละครับไอ้พวกลูกกระจอกสุดน่าสงสารก็โดนแม่มดหน้ามึนดักตบจนพากันตายหาอย่างกับว่าไม่มีค่าอะไรแม่งตายแบบตัวประกอบของจริงในขณะเดียวกันที่สองพี่น้องที่ตอนนี้กำลังเพลิดเพลินกับการโกงแต่จู่ๆพ่อหนุ่มคนนี้ก็เข้ามาทักสองพี่น้องมันมีชื่อว่าเบนซึ่งบักเบนมันก็เป็นแฟนคลับที่อยากจะรู้เรื่องราวของสองพี่น้องเพราะทั้งชีวิตของบักเบนก็มีแต่ตามสืบประวัติเรื่องราวการล่าแม่มดของไอ้สองพี่น้องสายปิ้งย่างแต่ก็ไม่เคยได้เจอตัวจริงเลยสักทีวันนี้กูได้เจอตัวแล้วแต่ในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆไอ้ลูกกระจอกที่ไปล่าแม่มดคนนี้ก็โผล่มาแล้วบอกว่าพวกกูทุกคนที่เข้าป่าเมื่อกี้นี้ตายห่ากันหมดเลยไม่เหลือสักตัวแต่ก็พูดได้ไม่กี่คำตัวของไอ้นี่ก็ระเบิดทำให้มันตายห่าแบบทุเรศทุรังไปด้วยอีกคนอ้าวยังจะอุตส่าห์เดินมาตายให้ดูในขณะเดียวกันที่รังของแม่มดที่ตอนนี้กำลังคิดค้นสูตรสู้ไฟนั่นก็เพื่อที่พวกมันทุกตัวจะได้ไม่ต้องกลัวการถูกจับไปปิ้งย่างอีกต่อไปแต่ส่วนผสมก็ยังไม่สมบูรณ์เพราะยังขาดหัวใจของแม่มดขาวและก็เด็กที่เกิดในเดือนเมษายนอีกหนึ่งคนก็จะทำให้พวกมันกลายเป็นแม่มดสู้ไฟต่อไปกูจะไม่กลัวแล้ววันต่อมาอีแม่มดตัวนี้ก็ใช้ชีวิตในป่าไปเรื่อยเปื่อยแต่จู่ๆมันก็ได้ยินเสียงของเด็กน้อยที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือมันก็เลยเดินไปตามเสียงก็จะจับเด็กไปแดกตามสเต็ปของแม่มดแต่พอมันเข้ามาเจอกับเด็กก็พบว่าไอเด็กนี่มันก็เป็นแค่กับดักที่มันดักรอจับมันนั่นแหละไม่ใช่ใครอื่นอ้าวซวยละกูนั่นแหละครับไอสองพี่น้องก็โผล่พรวดและจับกูแม่มดหน้าโง่ตัวนี้ได้อย่างง่ายดายแต่มันก็ยังไม่ยอมและทำการนัวเนียกับไอสองพี่น้องแบบฟัดกันอย่างกับหมาแต่ถึงอีแม่มดตัวนี้จะพยายามหนีแค่ไหนมันก็ไม่สามารถหนีได้ทำให้มันโดนจับได้อย่างง่ายดายอีกรอบรู้งี้ไม่หนีให้เสียเวลาน่าจะดีกว่า และอีกสักพักไอ้สองพี่น้องก็ทำการทรมานทรกรรมแม่มดดวงซวยตัวนี้ก็จะถามว่าจับเด็กไปทำไมอีแม่มดที่โดนกระทืบอย่างต่อเนื่องก็เลยบอกว่าอีกไม่นานหรอกพวกกูจะได้พลังโลหิต12จันทราที่จะทำให้ไฟไม่สามารถทำอะไรพวกกูได้อีกต่อไปเผาไปเถอะพวกกูไม่ร้อนและน้องเกก็เลยเอาแฟ้มของเด็กที่หายไปมานับดูซึ่งมันก็ทำให้รู้ว่ายังเหลือเด็กที่เกิดเดือนเมษาอีกหนึ่งคนที่พวกมันยังไม่ได้ตัวไปแต่ก็เหมือนจะไม่ทันแล้วเพราะตอนนี้หัวหน้าแม่มดที่ชื่อน้องมิวก็บุกมาที่หมู่บ้านดวงซวยเพื่อจะมาเอาตัวเด็กที่เกิดในเดือนเมษาไปเป็นส่วนผสมซึ่งมันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมวยตัวอีลุงตุงนางไปหมดและด้วยความที่สู้กันแบบมวยตัวก็ทำให้มันได้ตัวเด็กน้อยไปแต่ถึงจะเสร็จภารกิจแล้วน้องมิวก็ยังไม่วายที่จะเดินเตะไปทั่วจนได้มาเจอกับน้องเกกับตาแก่พรานแจ็คสันที่กำลังยืนมึนงงว่าอินี่มันเป็นแม่มดหรือเปล่ามันต้องดูยังไงวะว่าคนไหนคือแม่มดแต่น้องมิวก็ไม่ปล่อยให้สองตัวนี้ต้องมึนงงและแปลงร่างเป็นแม่มดหน้าแก่พร้อมกับเข้ามากระทืบไอ้สองตัวนี้แบบไม่ยั้งแต่มันก็บอกกับน้องเกว่ากูยังไม่ฆ่ามึงตอนนี้เพราะว่ากูต้องการอะไรบางอย่างจากมึงที่มึงก็ไม่รู้หรอกว่าคืออะไรอ้าวกูจะไปรู้ได้ยังไงวะแต่ในขณะที่น้องเกกำลังแย่จู่ๆตาแก่แจ็คสันก็รัวปืนใส่น้องมิวทำให้น้องมิวหงุดหงิดและโยนน้องเกออกไปนอกหน้าต่างพร้อมกับเข้ามาหาตาแก่แจ็คสันและใช้เวทมนต์สายมืดด้วยการสั่งให้ตาแก่ยิงตัวเองทำให้ตาแก่ตายห่าแบบที่ไม่ได้อยากจะตายซะอย่างนั้นใครมันจะไปอยากตายจากนั้นน้องมิวก็รีบออกมาหาน้องเกเพื่อจะจับน้องเกกลับไปด้วยแต่มันก็หาน้องเกไม่เจอเพราะมีคนช่วยน้องไปแล้วเมื่อกี้นี้อ้าวมันหายไปไหนแล้ววะส่วนบักเซลที่กำลังวุ่นวายอยู่กับอีแม่มดลูกกระจอกก็ต้องต่อสู้กันแบบทุลักทุเลเฮตุงแต่มันก็มั่วไอตัวเกินไปเพราะบักเซลก็ก่อไม้กวาดแม่มดจนต้องห้อยตองแตงออกไปพร้อมกับอีแม่มดตัวนี้ซะอย่างนั้นอ้าวแล้วมันจะไปไหนวะน่ะเช้าวันต่อมาบักเบนแฟนคลับก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับน้องเกเราช่วยชีวิตน้องไว้เมื่อคืนนี้ขอเช็ดนิดนึงนะแต่บักเกก็ยังไม่ทันได้เช็ดนมจู่ๆน้องเกก็สะดุ้งตื่นและถามว่ามึงกำลังทำอะไรนี่บักเบนที่ตกใจไม่ต่างกันก็บอกว่ามันก็แค่เช็ดตัวไม่ได้จะสแวกแก๊กน้องเกถึงแม้ว่าอยากจะสแวกแก๊กแค่ไหนก็ตามว่าจะเปิดประสบการณ์สักหน่อยแต่น้องเกก็ไม่ได้ใส่ใจและถามว่าพี่ชายของกูอยู่ไหนบักเบนก็เลยบอกว่าเมื่อคืนกูเห็นว่าพี่ของมึงน่ะบินไปพร้อมกับแม่มดแล้วก็หายไปพร้อมกับแม่มดนั่นแหละมันบินไปแล้วและในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆน้องเกก็หันไปเห็นรูปข่าวที่คนในรูปมันมีหน้าตาละไม้คล้ายกับเด็กแม่ของน้องน้องเกก็เลยถามว่าคนในรูปนี้คือใครบักเบนก็เลยเล่าว่าคนในรูปถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดก็เลยถูกประชาชนจับปิ้งย่างมาหลายสิบปีและแม้เกิดเป็นผู้หญิงในสมัยนั้นก็จะไม่ดีเพราะโดนจับปิ้งย่างเป็นว่าเล่นในขณะเดียวกันที่บักเซลที่ตอนนี้กำลังห้อยตองแต่งอยู่บนต้นไม้กลางป่าแต่ในขณะที่กำลังห้อยจู่ๆน้องมีน่าก็เดินผ่านมาและถามว่ากำลังทำอะไรอยู่นี้บักเซลที่อยู่ในสภาพทุเรศทุรังก็บอกให้น้องมีน่าแหกตาดูจะมาถามทำไมคนกำลังห้อยโหนแต่ก็พูดกันได้แค่นิดเดียวจู่ๆบักเซลก็ร่วงลงมาจากต้นไม้น้องมีน่าก็เลยรีบเข้ามาช่วยเพราะสภาพของบักเซลมันเละตุ้มเป๊ะจริงๆจากนั้นน้องมีน่าก็พาบักเซลมาที่ริมธารเพื่อจะเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้มันสักหน่อยแต่มันก็เละเกินกว่าที่จะเช็ดตัวน้องมีน่าก็เลยบอกให้บักเซลลงไปอาบน้ำเพราะถ้าเช็ดตัววันนี้ก็คงจะไม่เสร็จแต่บักเซลก็บอกว่ากูว่ายน้ำไม่เป็นถึงแม้ว่าจะเป็นนักล่าแม่มดก็ตามน้องมีหน้าที่ไร้ทางเลือกก็เลยแก้ผ้าลงไปแช่ในน้ำเพื่อที่จะให้บักเซลลงมาอาบน้ำเพราะมันอ้างว่าว่ายน้ำไม่เป็นถ้าเป็นแบบนี้กูอาบทั้งวันยังได้นั่นแหละครับด้วยสถานการณ์ที่โคตรจะเป็นใจก็ทำให้สองตัวนี้สแวกแก๊กกันแบบตายอดตายอยากทั้งที่ความจริงสภาพของบักเซลมันไม่น่าจะสแวกแก๊กไหว ต่อให้กูแขนขาดขาขาดกูก็จะหาทางสวัสแก๊กให้ได้ซึ่งมันก็ทำให้สองตัวนี้กลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราทันทีเพราะสวัสแก๊กกันกลางป่ากลางเขาแบบไม่อายผีอายสางเลยสักนิดตามมาที่น้องเกที่เดินทางออกมาตามหาพี่ชายแบบที่ไม่รู้ว่าบักเซลกำลังมีความสุขอยู่กับการสแวกแก๊กแต่น้องเกก็ต้องตกใจเพราะจู่ๆไอสารวัตรและลูกกระจอกชุดใหม่ก็บุกเข้ามาทำร้ายน้องเกเนื่องจากหักหน้าสารวัตรไปหลายรอบแต่ในขณะที่น้องเกกำลังโดนกระทืบจู่ๆก็มีบางอย่างโผล่มาซึ่งมันก็คือโทรที่เป็นสมุนรับใช้ของแม่มดและก็ไม่รอช้าบักโทรก็บุกเข้ามากระทืบไอคนพวกนี้ที่กำลังทำร้ายผู้หญิงหน้าตาน่ารักจนทำให้สารวัตรกับลูกกระจอกทั้งหมดตายห่าจนหมดไม่เหลือสักตัวสมน้ำหน้าตายไปซะไอพวกคนเลวจากนั้นบักโทรสุดหล่อก็พาน้องเกมาที่ลำธารเพื่อจะรักษาน้องเกเพราะเห็นว่าน้องเกบาดเจ็บจากการที่โดนผู้ชายรุมกระทืบแม่งสุภาพบุรุษของจริงซึ่งน้องเกที่ได้รับความช่วยเหลือก็ฟื้นตัวโคตรจะเร็วอย่างกับว่าที่โดนกระทืบเมื่อกี้มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงๆทำไมมันหายไวจังวะและก่อนที่บักโทรจะกลับไปทำงานมันก็ยังจะอุตส่าห์แนะนำตัวว่ามันน่ะชื่อเอ็ดเวิร์ดที่เรียกสั้นๆว่าบักเอ็ดแค่นี้แหละกูไปแล้วอ้าวอะไรวะเวลาต่อมาบักเซลก็เดินออกตามหาน้องเกที่หายตัวไปจากการตามหากันไปกันมาซึ่งก็ทำให้มันมาเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่ดูแล้วจะคุ้นตาของบักเซลเป็นอย่างมากมันก็เลยเปิดประตูเข้ามาด้านในแต่จู่ๆน้องเกก็กระโดด clothesline ใส่พี่ชายทำให้ไอ้สองพี่น้องร่วงลงมาที่ชั้นใต้ดินและเพิ่งจะรู้ว่าโจมตีใส่กันเองดีนะไม่ฆ่ากันเองจนตายซึ่งก็ทำให้มันทั้งคู่มาเจอกับห้องประหลาดที่น่าจะเป็นของแม่มดแต่น้องเกก็คิดว่าบ้านนี้มันไม่ใช่บ้านของแม่มดที่เคยเจอทั่วไปเพราะมันคือบ้านเก่าของสองพี่น้องที่ร้างไปตั้งแต่วันที่พวกเขาจากมาซึ่งมันก็หมายความว่าเด็ดแม่ของไอ้สองตัวนี้เป็นแม่มดจริงๆแต่ก็ยังไม่ทันได้คุยอะไรกันมากจู่ๆน้องมิวก็โผล่มาและเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้สองตัวนี้ฟังว่าแท้จริงแล้วเด็ดแม่ของมึงคือแม่มดสายขาวที่คอยช่วยเหลือมนุษย์และไม่เคยคิดร้ายกับสิ่งใดแต่แม่มึงก็ต้องมาตายจากการโดนปิ้งย่างเพราะพวกมนุษย์คิดว่าเธอคือแม่มดสายเทาซึ่งมันก็ต้องซวยยันเสด็จพ่อที่โดนฆ่าไปพร้อมกับเสด็จแม่ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยสักอย่างถ้าเด็ดพ่อไม่เอาพวกมึงไปทิ้งไว้ในป่าป่านนี้พวกมึงก็ไปเกิดใหม่กันแล้วจากนั้นน้องมิวก็บอกว่าในคืนวันพรุ่งนี้เหล่าแม่มดจากทั่วโลกจะมารวมตัวกันที่หุบเขาเพื่อเข้าร่วมพิธีพลังโลหิต12จันทราซึ่งจะทำให้แม่มดทุกตัวกลายเป็นอมตะที่ไม่ต้องกลัวการโดนปิ้งย่างอีกต่อไปซึ่งส่วนผสมที่มันยังขาดหายก็คือหัวใจของแม่มดขาวที่ตอนนี้อยู่ในตัวของน้องเกเพราะเป็นลูกครึ่งของแม่มดขาวพอดีพอดีหัวใจมึงนั่นแหละที่กูต้องการแต่บักเซลก็ไม่ยอมและพุ่งเข้ามาโนเนียกับน้องมิวแต่บักเซลก็สู้ไม่ได้และโดนน้องมิวใช้มีดจ้วงท้องเป็นชุดเป็นชุดทำให้น้องเกโดนจับตัวไปเพราะบักเซลบาดเจ็บสาหัสเช้าวันต่อมาน้องมีน่าก็โผล่มารักษาบักเซลอีกแล้วแต่บักเซลก็ไม่พอใจอย่างแรงเพราะแผลมันหายไวผิดปกติอย่างกับว่าน้องมีน่าเล่นของใส่มันมันก็เลยรู้ทันทีว่าน้องมีน่าน่าจะเป็นแม่มดแต่มันก็ยังงงอยู่ว่าวันนั้นมันตรวจน้องมีน่าด้วยการสแวกแก๊กอย่างละเอียดก็ยังไม่เห็นถึงความผิดปกติของน้องมีน่าเลยสักนิดกูเห็นแต่ความขาวน้องมีน่าก็เลยบอกว่าเธอน่ะเป็นแม่มดสายขาวที่ขาวจริงๆไม่ติงนังและน้องก็ไม่เคยทำร้ายมนุษย์แต่แค่เดินไปเดินมาในป่าก็แค่นั้นก็กูไม่มีอะไรทำบักเซลที่ไม่อยากจะเชื่อก็บอกว่ากูจะต้องไปช่วยน้องสาวให้รอดพ้นจากการโดนควักหัวใจแต่น้องมีน่าก็พยายามห้ามและบอกว่าในคืนนี้จะมีคนพ่อคนแม่แม่มดที่จะมารวมตัวกันเต็มไปหมดถ้ามึงยังดื้อด้านที่จะไป มึงจะต้องโดนเหล่าแม่มดรุมกระทืบตายห่าแน่นอนแต่ห้ามไปก็เปล่าประโยชน์เพราะบักเซลก็ยังบอกว่ากูจะต้องไปช่วยน้องให้ได้น้องมีน่าก็เลยบอกว่าเมื่อกี้กูเจอคัมภีร์เวทมนต์ในบ้านหลังนี้ที่ดูแล้วน่าจะช่วยพวกเราปราบแม่มดพวกนั้นได้ซึ่งมันก็คือคัมภีร์ปลุกเสกที่จะช่วยให้อาวุธทั้งหมดของบักเซลกลายเป็นอาวุธสังหารที่เวทมนต์แม่มดไม่สามารถป้องกันได้อีกต่อไปมันละเมืองงานนี้จากนั้นบักเซลก็พาน้องมีน่ากับบักเบนตรงเข้าไปในป่าที่พวกแม่มดจะไปปาร์ตี้แล้วพอเข้ามาใกล้ไอ้พวกนี้ก็ช่วยกันวางกับดักเผื่อว่าแม่มดจะพากันแว้นหนีมันจะได้ตายห่าแบบทุเรศทุรังคากับดักนี้ซะเลยมันต้องบินมาทางนี้แน่ๆจากนั้นบักเซลก็สั่งให้บักเบนเฝ้าอยู่ตรงนี้เพราะคิดว่าทางข้างหน้ามันอันตรายเกินไปมันก็เลยทิ้งปืนไว้ให้กับบักเบนหนึ่งกระบอกและสั่งว่าถ้าเจออะไรที่น่าสงสัยก็ให้ยิงใส่มันได้เลยไม่ต้องรอแค่อย่ายิงกันเองก็พอและในขณะเดียวกันที่น้องเกที่ตอนนี้กำลังจะโดนควักหัวใจเพราะเหล่าแม่มดทั้งหลายก็แห่กันมาแบบไม่ขาดสายโดยที่ไม่รู้เลยว่าชะตาของพวกมันทุกตัวกำลังจะขาดดีจะตายไม่ต้องออกไปตามล่าให้เหนื่อยจากนั้นบักเซลก็ปรากฏตัวและบอกกับแม่มดทุกตัวว่าตอนนี้พวกมึงโดนปิดล้อมเอาไว้หมดแล้วให้ยอมจำนนและมอบตัวซะจะได้ไม่ต้องตายแบบทรมานทรกรรมแต่อีแม่มดพวกนี้ก็ไม่เชื่อและจะเข้ามาจัดการกับบักเซลเพราะคิดว่าน้ำขานซะเหลือเกินบักเซลก็เลยใช้ปืนอาบเวทมนต์ยิงใส่กระบาลอีแม่มดตัวนี้จนมันตายห่าไปทันทีหนึ่งตัวเท่านั้นยังไม่พอเพราะจู่ๆน้องมีน่าก็งัดโคตรพ่อโคตรแม่ปืนกลออกมาและยิงใส่ฝูงแม่มด meeting จนทำให้พวกมันพากันตายห่าเป็นหมู่คณะเราไม่คิดไม่ฝันว่าจะโดนหลอยยิงแบบนี้นั่นแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างก็มั่วตัวอีลุงตุงนางไปหมดซึ่งน้องมิวที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยต้องขี่ไม้กวาดหนีเพราะพวกโดนยิงตายห่ากันแทบหมดและด้วยความกลัวตายก็ทำให้อีแม่มดพวกนี้ลืมระวังตัวและแว้นมาโดนกับดักจนตายห่ากันหมดน้องมิวที่เห็นแบบนั้นก็รีบบินอ้อมหนีไปอีกทางแต่ก็หนีไม่พ้นเพราะบักเบนที่เห็นว่ามีแม่มดกำลังแว้นหนีมาทางนี้ก็ใช้ปืนที่บักเซลให้ไว้ยิงใส่อีแม่มดตัวนี้ทันทียิงแค่นัดเดียวก็เสียวได้จากนั้นบักเซลก็รีบตามรอยน้องมิวเพื่อจะจบเรื่องจบราวกับอีแม่มดตัวนี้สักทีแต่มันก็ทำให้ทุกคนมาเจอกับบ้านขนมหวานที่บักเซลและน้องเกเจอแม่มดตัวแรกในตอนเด็กแต่ก็ยังไม่ทันได้หายเมินจู่ๆน้องมิวก็โผล่มาและจับบักเบนเป็นตัวประกันแต่บักเซลก็ไม่สนใจและยิงปืนใส่ที่แขนของบักเบนทำให้อีแม่มดตกใจและปล่อยตัวบักเบนพร้อมกับต่อสู้กับบักเซลทันทีแต่บักเซลก็สู้ไม่ไหวและโดนน้องมิวยำจนเละตุ้มเป๊ะน้องมีน่าที่เห็นว่าผัวกำลังโดนยำก็เลยใช้พลังเวทมนต์ต่อสู้กับน้องมิวแต่น้องมีน่าที่ยังอ่อนประสบการณ์ก็เลยโดนน้องมิวใช้มีดกระซวกท้องจนทำให้น้องมีน่าได้รับบาดเจ็บสาหัสบักเซลที่ได้สติก็เลยยิงปืนใส่น้องมิวเป็นชุดเป็นชุดแล้วรีบเข้ามาช่วยเมียแต่มันก็ไม่ทันแล้วเพราะน้องมีน่าก็ตายห่าต่อหน้าต่อตาคุณผัวทั้งที่ความจริงไม่น่าจะตายเลยสักนิดอ้าวเมียกูตายบักเซลที่หงุดหงิดจากการที่เมียตายก็เข้ามากระทืบน้องมิวเป็นชุดเป็นชุดแต่กระทืบคนเดียวมันก็ยังไม่หนำใจเพราะน้องเกก็เข้ามาร่วมกระทืบด้วยทำให้น้องมิวตาปูตาเขียวและโดนไอ้สองพี่น้องจับตัดหัวขาดซะอย่างนั้นตายซะทีอีแม่มดใจบาปและหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างได้จบลงบักเซลกับน้องเกก็ให้บักเบนกับบักเอ็ดเวิร์ดร่วมเดินทางไปตามล่าแม่มดเนื่องจากยังมีแม่มดอีกตั้งเยอะที่ไม่ได้เข้าร่วมปาร์ตี้ในวันนั้นพวกกูจะปราบให้เกลี้ยงเลยและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ